Chegou a hora, solta o som.
พี่หน่อยเข้ามาดิศูนย์สี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งหก เลขห้อง ศูนย์สี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งหก อันใหม่อันใหม่ พี่เข้ามาในห้องก็ได้ง่ายกว่าศูนย์สี่สาม สวัสดีครับมาเร็วสวัสดีครับเอ่อ น้องที่ได้ น้องที่ได้บัตรที่พี่แจกไปวันนั้นอยู่ไหนวะมาไหม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนสวัสดีครับน้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรบ้างนะ ห้าสี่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  สามเก้า เจ็ดสองหนึ่ง แค่นี้เหรอ โอ้แค่นี้ก็ไม่บอกเงียบด้วยนะ มาไอจ่าเฉย วีวีโวใช่ใช่เข้ามายัง มาแล้ว ไหนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
ยังหาชื่อพี่ไม่เจอเลย พี่ พี่ พี่หน่อย พี่หน่อยรับยังอะ ไอเปาเดี๋ยวพี่หน่อยเล่นด้วยนะเปา ยังไม่เห็นเลยครับอ๋อครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน วันนี้พี่ก็มาแบบเรียบร้อย
ปื้ม ทำเด็กๆดูจะเข้าแคนไหม
เออเด็กน้องๆใครอยากเข้าแคนบ้างเดี๋ยวพี่หน่อยพี่หน่อยรับเพื่อนยัง
อ่า
รับแล้ว ไอเปานี่พี่หน่อยนะ
จังหวะโคตรได้
ไอเปานี่พี่หน่อยนะจ่าเฉยอะ
จังหวะโคตรได้
พี่เอง
นะ
น่าจ่าเฉยอะพี่หน่อย
จะเฉย ไอ้ พี่หน่อยเติมมันนะพี่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้มันมีน้องแกเล่นอีกคนหนึ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ๋อ ไม่ใช่เยสเยสเยส
เยสดับใหม่วะเยสเยสเยส แชร์ให้แล้วครับผมรอจนผมได้เข้าแคนเวลสี่ครับ ไม่ต้องรอเขาได้เลย อันนี้ใครนี่
น้องพี่เองน้องพี่เอง
ขยันเก็บแต้มแรงขยันเก็บแต้มเก็บแต้มแคนอย่างเดียว
เล่นแรงไม่เปาหรือว่าไง
ไป
แรงเลย
ธรรมดาก่อนตาวอร์มก่อน
เอาเอาวอร์มก็วอร์มเอา
อีสปอร์ตบังจา
ฮะ ไปไหนเล่นด้วย
โอ้
ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมฮะคนตี้เต็มแล้วครับวันนี้วันนี้มีตี้วันนี้ตี้เต็ม วันนี้ตี้เต็มครับ
ตั้งค่าใหม่ยังไงเราเรารีมันตั้งค่าใหม่หมดเลย
ใช่เหรอ
ยังไม่เท่าไหร่
สวัสดีคนดูครับผม <coughs> เฮ้ยเสียงไมค์ใครวะเนี่ย
จะชอบไหมนะ
ไอ้เปาเสียงพัดลมเปาเหรอจบละเฮ้ย <laughs> ไม่เป็นไรรีบไปไหนแล้วเดี๋ยวก็เล่นด้วยกันได้
หายยังพี่พัดลม พัดลมหายยัง
เฮ้ยปิดไมค์หน่อยปิดไมค์หน่อยเสียงดังมากเลย
พี่หน่อย
ไมค์ใครวะ
ตึงๆอ่ะตึงตึง
พี่หน่อยพวกผมเล่นกันตึงๆนะ
ไม่ถึงว่ะ น่าจะไม่ถึง
ลงไหนกัน
ชัด
พีคเหรอ เดี๋ยวพี่จะไปเป็นไก่
ๆเฮ้ยเปาพี่หน่อยไก่นะเว้ยบอกให้ คนเดินเหลือสองคน
เอ้ยไก่ด้วยกากด้วย
อืม
บอกเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราจะเป็นภาระให้
ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ก็พอละ
เออ <laughs> เนี่ยไม่มีปืนเลย
คนเดินสองคนนี้พี่เออ ทำไมคนดูน้อยยังไม่รู้ ต้องแชร์เยอะๆแล้วแหละ แชร์สักห้าร้อยกลุ่มเลยเป็นไง อะไรเยอะเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้บอกพี่บินบอกพูดเยอะ
อ๋อ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
ฉันไหนเราเธอ
เฮ้ยข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
ข้างล่างไหน
ข้างล่างทางจะไปไอ้ล่างพีกอะ หลังตรงร้อยยี่ร้อยยี่สิบ
มาแล้วเดี๋ยวครับสวัสดีครับน้องบีมครับผมพี่ปื้ม อาร์ ยู เค ไม่ใช่ครับผม <laughs> ไม่ใช่ อาร์ ยู เค ครับ
เฮ้ยในบ้านในบ้านไม้ในบ้านไม้ชายบ้านไม้
บ้านไม้ไหนพี่หน่อยวะ
ข้างล่างกับพี่เนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วจะน็อกก็จะน็อกก็พี่หน่อย
โอเคโอเค
อยู่บ้านเขียวอ่ะ
โอเค แตกแล้วมั้ง เรียบร้อย
พี่ผมขอพันเพชรเอาไปสุ่มกิจกรรมใหม่ขอนะ โอ้ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ครับผมต้องเล่นกิจกรรมเท่านั้นนะฮะถึงจะได้เพชรจากพี่ไปนะ
เอ้ยกระสุนเออาร์ ไม่มีกระเป๋าเลย ไปไหนต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน
ไม่มีคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปืนลั่น ฮัลโหลมีใครอยู่บ้างครับ
เฮ้ยอันไหนเดือดวะ อืม
อยากได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ว่ะ
เดี๋ยวถ้าเจอจะบอก
พี่ผมขอขึ้นแกนมาสเตอร์แล้วครับขาดห้าสิบ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว พี่ผมจะขึ้นอ๋อจะขึ้นแกนเหรอ เล่นดีอีกนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนเอ้าคนดูหายไปหมดเลยวะคนดูหายไปไหนหมดเราเนี่ย
ไปข้างล่างมีคน โคชนกโคชนก
คือ
ตีนี้ตึงไว้เปล่าเปล่า
อืม
ตีนี้ตึงตีเราตึงว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปื้มอะไรเนี่ยล้มเก่งยังเลย
ไม่ ไอ้เหี้ยเพิ่งพูดไม่จบเลย หันไปอ่านแชทพอดี
บ้านแอลบ้านแอล ชายชายบ้านแอลน้อง
อืมไปพระเอกมาแล้ว
พิมพ์อะไรมา
พระเอกมาแวว เฮ้ยเฮ้ยมีรถด้วยไอ้เฮีย
ให้อ้ำไปไหนเนี่ยอ้ำอ้ำหายไปเลยเข้ามาแล้วหาย คนติดตามพันกว่าคนคนดูสองสามคนเออใช่คนหายหมด พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คนเยอะแยะเลยเปิ้มแม่งแถวนี้
อืม หมดไต้ ให้ดีขอนะครับพันเพชรนะ ไม่ได้ครับ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ไม่ให้ดูอยู่ ครับผม เดี๋ยวกูยังไม่ทันเล่นเลย
เฮ้ยมีคนอยู่เหรอ
พี่หน่อยยิงพื้นไหม พี่หน่อยข้างนอก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไม่เปิ้มมาดูตีนะ
เฮ้ย เฮ้ยข้างๆดาวแล้วดาวแล้ว
<laughs>
<laughs> โคตรโคตรเร็ว
ช่องนี้มีขอทานเดี๋ยวครับ <laughs> พี่ผมพิมพ์คือภาษาเอเลี่ยน
หืม
ผมมาแล้วคนเก่าคนเดิม มึงมาอีกแล้วเหรอมึงจะมาทำไมอีก ไม่ต้องมาแล้วแหละไปเถอะไปเถอะ
หลังไอ้วอหลังไอ้วอหลังไอ้วอ
เชื่อกู มึงออกจากช่องกูไปเถอะ อุ้ยยังโหดนะครับ
เฮ้ยอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งเฮ้ยสวย
ทำไมไม่ได้ยินพี่หน่อยพูดอะไรเลยวะ
เฮ้ยเจอตึงว่าเจอตึงว่าเจอติด เดอะแบกว่าเดอะแบกว่า จัดไปน้องแจ๋ว
สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สนใจด้วย กดไลค์กดไลค์
ตึง
รอบนี้พี่ปิดให้มิดเลยนะครับ อ๋อรอบนี้พี่ไม่เปิดแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยเปิดตอนที่แบบ ตอนที่แจกทีเดียว พอแจกเสร็จแล้วค่อยเปิด <laughs>
มีอีกนะน้องระวังนะ
เราได้หาเจอ พี่ผมมีอะไรจะบอกว่าไงครับน้องบีม มีอะไรจะบอกอ่ะ เฮ้ยปิดไมค์แล้วทำไมมันยังได้ยินเสียงอยู่วะหายไปไหน พี่หน่อยได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮ้ยผมปิดไมค์แล้วนะเนี่ย
เพื่อนน้อยวอบอกไอ้วอไหม
เพื่อน <laughs> พี่หน่อยยังเป็นหัวแคนนั่นอยู่ปะวะ
เป็นอยู่
เฮ้ยแคนพี่หน่อยเวลหกก็นี่ไอ้เปา
ใช่
มันไม่มีมันมีถึงเวลสี่เรา
ไม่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 สูงแล้ว
เวลสี่สูงสุดอะ
แคนพี่หน่อยเวลหกแล้ว
แต่แต่แต่แต้มไปแปดแสนแล้วเกียรติเกียรติยศสูงอยู่แปดแสนอะ
ไอ้เปานี่มีคนนี่ตรงเพื่อนนี่
เน็ตเราห้องเราไม่ดี
เน็ตมาละเน็ตปกติละ ไอ้เปาระเบิดเปา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอีสัตว์เสียว ก็มาดิเคฟก็มาดิ
เฮ้ยมันเป็นว่ะมันเป็นว่ะ
เฮ้ยไม่ได้เจอตัวเองแล้วหลาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยดอก ดอกกูเล่นอือจัดเลยเนี่ย
<laughs> เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้ว เฮ้ยมันยิงใครไปหกคนเลยวะ กูไม่เห็นจะเจอใครสักคนเลย
อีกกี่นาทีอีกอีกหกนาที
เมื่อกี้ตรง
กูนี่มาเฟียตัวจริง เฮ้ยเออ ตึงจัด
เปาแรงเลยไหมเปา
อืม
ถูกกันไหมเนี่ย
แรงเลยไหม
เดี๋ยว
ไหวแหละมีคนแบก แรงแดงแบกได้
เฮ้ยวอร์มอีกก่อนป่ะวอร์มอีกก่อนไหม
วอร์มก่อนก็ได้
ขอเข้าตื่น
เอาวอร์มก่อนวอร์มก่อน
เรียกไม่กล้า เออวอร์มก่อนไป
ไปไม่ได้อ่ะ บังจานั้นไม่กดเทีย
เออ กดมาแล้วนี่
เรียบร้อยวันนี้ฉันได้ฉันจะได้เล่นไหม
หน่อยนะ เต้นไม่หน่อยอ่ะ
<laughs> พี่ผมอยากได้เพชรศูนย์เพชร <laughs> น้องพี่หน่อยน้องพี่หน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
น้องพี่หน่อยไปเอาคนนั้นอะ
อ๋อ
ไม่ช้า
ตึงมาตึงมาน้องไม่หน่อยตึงมา ต่อทำยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกู
เฮ้ยโคตรโหด เฮ้ยน้อง
ฆ่าไม่ได้อ่ะ
น้องพี่หน่อยเคยขึ้น Grandmaster top หนึ่งมานะเว้ยตัวนั้นอะ
หืม
ขึ้น Grandmaster top หนึ่งนะเว้ยตัวนั้นอะ
ไอ้ เที่ยวมา
เล่นรอแล้วกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยดิไม่มีคนมาดูเลย ปกติมีเยอะกว่านี้เนี่ย คนนี้มีแค่เก้าร้อยคนเองปกติมีเป็นพันเลย ผม dislike แล้ว <laughs> แล้วแต่เลยครับผม ขอเพชรหน่อยได้ไหมพี่ ได้ครับเดี๋ยวเราทำกิจกรรมตอนท้ายท้ายไลฟ์นะก่อนจบไลฟ์
บีมาซากิ
พี่หน่อยพูดอะไรวะไม่ได้ยินเลย ใครอยากได้เพชรหนึ่งพันห้าร้อยเพชร
บีมาซากิ
ใครมันเอากระเบื้องมาขี่วะนะ
โอ้ยเฮียอีกนิดเดียวคำนวณพลาด คำนวณพลาด
ไม่มีคนลงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดอ ดี พี ไอ นี่โทรศัพท์มีผมว่าไอ้เหี้ยอยากปรับที่หายแม่งเร็วเกิน
มีมี มีมี ต้องเข้าไปดูอ่ะมีมี
ไอ้เหี้ยมันมันเร็วไปสำหรับเราอะ เราเล่นแม่งเล่นในคอมเราก็เล่นเมาส์ช้าหน่อย
เอ้ยแต่ไม่รู้ว่า ไอ้ธรรมดาไอ้โทรศัพท์ธรรมดามันจะมีบอกว่าแต่ iPhone มีนะ
อืมไอโฟนมีโล ดี วี ไอ แต่นี่โทรศัพท์นี้แม่งไม่รู้มีป่ะ
เออว่ะลืมเลยนั้นไม่รู้มีหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีคน
เฮ้ยเปิ้ลมีคน
เออ
ตัดยังเด็กๆไปไอ้น้องมันยังเด็กๆนี่จะฟังมา
เอ่อ น้องบีมพี่ขอแบนออกจากช่องนะ
ไอ้น้องมันเด็กๆไป
เฮ้ยข้างล่างบ้านโรงเรียนเหมือนมีคนเลยมันตั้งไอวอล
จำได้ครับจำได้เดี๋ยวพี่ให้ครับเดี๋ยวพี่ให้แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยแล้วใครเอา เอ็ม สิบสี่ กูไปเนี่ย
ตรงไหนอะ
เอาเวนจริงบนบ้านเมื่อกี้
แล้วพี่หน่อยไปทำอะไรอะ
มาดูคนไงมันมีไอวอลอยู่เนี่ย
ไอเปาตั้งหรือเปล่า
เวนละไอ้
เปาตั้งเหรอ
ไม่ได้ตั้งใครเอาใครเอาไอ้วอลมั่งไม่ได้ตั้ง
จำได้ครับผมน้องวีโวจำได้จำได้ เดี๋ยวรอท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ให้ครับ เอ้า โอ้ปิง
โอ้ยเน็ต ping อ่ะโอ้ย ping ping ping
โอ้พี่หน่อยล้มไปแล้ว
แม่งเอ้ย เน็ต ping อยู่หลังบ้าน ping มากเลยว่ะ
กี่ตัววะ
พี่เห็นแค่ตัวเดียว
มันขึ้นบนบ้านแล้ว
มันยังอยู่ล่างบ้านอยู่นะ
มันไปแล้ว
เฮ้ยเน็ตปิงอ่ะ
โอ้ยไม่ขึ้นเลยนี่ เออนี่ไงเอ็ม
เน็ตโคตร ping เลยปื้ม
สิบสี่
ฮะ
เน็ตโคตร ping อ่ะ
เออ พี่เมื่อกี้กระตุกใช่ใช่เน็ตปิงพี่แบนใครเหรอครับ
ที่ มันยังเด็กๆเอ
อ๋อแบนเดี๋ยวจะแบนน้องบีมครับผม
เอ
เป็นการละเอ่อ
เบอร์มองไอ้วอลบอกไอ้เหี้ยมีตั้งเจ็ดลูกอะเอาไหม
ละเมิด มีมี มีมีมีเป็นการละเมิดช่องครับชวนคนในช่องผมออกไปจากช่องไง
เบอร์ มีกี่ลูกอะ น้องอะน้องอีกคนนึงเอาไหมน้องไม่หน่อยอะ
ใช่ใช่มันเน็ตมันจะปิงไงมันจะมีบางช่วงเน็ตมันปิง
น้องไอ้วอไอ้วอ
พี่หน่อยเอาไว้บอลไหมเอาพี่หน่อยตายหายแล้วด้วย
ตายมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวไปแชร์ให้
น้องมึงยังเด็กๆ